ละครสั้นเรื่อง ผม ปิ้งรักสาวในงานคอสเพลย์ ไปรับชมกันเลยนะทุกคน ก่อนจะรับชมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย อืม โอ้ย วันนี้ไปงานคอสเพลย์ดีกว่า หลบไม่เป็นไง ไอ้นี่ หลบไม่เป็น เดี๋ยวก็ซอยซอยซอยให้เลย เออ เออ อืม ได้ข่าวว่ารถคันนี้มันเป็นรถดาราที่ชอบคอสเพลย์ไม่ใช่หรอ อ๋อ อืม โอ้คุณป้าเอ้ยบ้าบ้า ไปดีกว่า เผื่อมีสาวแจ่มๆให้เราดูสักคน อืม สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว คนนี้ก็แต่งเป็น อะไรเนี่ยอลิสปะเนี่ยหรือแม่บ้านนินจา หรือซุปเปอร์ฮีโร่ คนนี้แม่มด หมอคนนี้แซนตี้ คนนี้หมากับแมวเป็นแฝดกันเลย คนนี้เป็นนักเรียนกับ อืม คนญี่ปุ่น แต่เหมือนยายแก่มากกว่านะ เฮ้ย พูดจาไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวระวัง ตีนฉันไปอยู่เบ้าหน้าเธอนะ เอาเอาขอโทษครับ สวัสดีครับ จีบได้ไหมครับคนสวย อุ๊ยฉันโสดอยู่พอดีเลยค่ะ ได้ค่ะ นี่แกดูดิ ดูผู้ชายคนนั้นดิ อ้าฉันเขินอ่ะเอ้ยฉันเขินอ่ะ ฉันเขินอะไรอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไร ไปกันเถอะ โอ้โห เพิ่งคบกันได้แค่สองสามปีจะไปแล้วเหรอ เอ้ย เพิ่งคบกันได้แค่ สองสามวิ โอ้โห พาเข้าบ้านแล้ว เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เอ้ยหรือกดติดตามด้วยแหละ ด้วยนะทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดคลิป แบบนี้ คลิปดีๆแบบนี้ ก็กด กระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย